ดีครับผม คันเดียวนะ 50 สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้ย <laughs> ให้พี่น้องนะฮะกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมสั่งนะฮะ ทางโรงศพเพิ่นนะครับ ที่ทางด้านสบุรพาหีบศพครับผมอยู่อุดรนะกะ ได้นำ โลงศพนะฮะที่เขาจะมาบริจาคมื้อนี้นะฮะจำนวน50โลงครับผมนะกะ ได้รับการประสานจากทางโรงพยาบาลเพิ่นให้เอามาไว้ตรงแฟลตมาเพิ่นเบิ่งพี่น้องมา อันนี้ของมือนึงกันป่ะพี่ มือนึงเนาะ โอเค <laughs> นึกว่าเอาของมือสองมานะ <laughs> นี่ครับผมนะฮะ50นะ นี่ครับผม อันนี้คือผมสร้างเป็นเพิ่นไว้นี่แหละคือเป็นสเปคที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะคือราคาปกติที่อยู่หน้าร้านนะครับที่ สั่ง มืดบ่ นะซึ่งปกตินะฮะทางร้านเพื่อนเจ้เพื่อนจะขายอยู่ที่ในราคา 3,000 บาท นะฮะในสเปคตัวนี้คือมันจะไม่จะแข็งกว่าไม่มันจะดีกว่านะฮะแล้วข้างในก็จะมีผ้าห้องมีเอียงนะพี่น้องนะครับก็เพื่อนก็เลยได้ ให้ผมนะฮะเป็นในราคาการกุศลนะฮะต้องขอบคุณเจเพื่อนอีกรอบนึงครับผมนะฮะเจเจ้าของร้านเอียกก็ละเหรอสอบุรพาหีบศพนะครับขอบคุณไปหลายๆแล้วเราให้ผมในราคา 1,500 บาทนะครับมันก็ได้จำนวนที่ค่อนข้างที่จะเยอะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ โอ้โห หนักเติบตัวเนี่ยโอ้โห
เอาไปนึก ไปข้างหน้าเลย
โอ้พี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดาหนักอยู่โอ้ โอเคผมปล่อยได้ผมปล่อยได้ บ่ธรรมดาครับผม
ก็จะไปเก็บของอยู่
พระเจ้าก็ใส่อันนั้นมาดีซะละ
โอเค
แต่ว่า อัน เพิ่นเอาไว้ใต้แฟลตพยาบาลเพิ่นกับเจ้าสิบ่หลอนบ่ <laughs> จะลงไม่เด้อพี่น้องเด้อไปลงไม่เด้อต้องขออนุญาตนะฮะพี่ๆพยาบาลก็แล้วกันเนาะมันสถานที่เพิ่นบ่มีนะเพิ่นบอกผมอยู่ เพิ่นบอกผมอยู่ว่าสถานที่มันแคบนะฮะมองที่เขาเจ้าเอาไปไว้ปกตินะฮะมันก็เลยต้องเอามาไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเพิ่นก็น่าจะบริหารจัดการนะครับในการ แบ่งปันนะครับไปอาจจะไปของมูลนิธิเน่นะครับหรืออาจจะไปโรงพยาบาลใกล้เคียงเน่นะฮะ ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะแต่ว่า ก็น่าจะตั้งนี้อยู่ก่อนนะครับนะ อัน พี่ๆพยาบาลที่ลงเวรมาดึกๆนะครับบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นผมนะผมกันหลอนคือกันนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นโรงไม่แต่ว่ากันหลอนครับผมนะครับบ่เป็นหยังนะฮะกับนายเพื่อนน่าจะมีความชินอยู่แล้วเนาะเพื่อนน่าจะมีความชินอยู่แล้ว ก็น่าจะครบครับผมนะ ถ้าผู้ใดอันมีความประสงค์นะฮะครอบครัวผู้ใดที่เกิดการสูญเสียนะฮะแล้ว บ่มีทุนทรัพย์ในตรงนี้นะครับก็สามารถเดินทางมาขอได้นะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ประสานกับเจ้าหน้าที่เพิ่นเลยนะฮะก็คือฟรีทุกอย่างบ่มีค่าใช้จ่ายเด้อพี่น้องนะฮะบ่ต้องอหย่างมากมายดอกครับผม
สวัสดีครับ ผม คุณหมอทวีรัตน์ศรีกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านผือนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ มี หัวหน้าพยาบาล มีคุณหมออาร์ต แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เราอีกหลายคนนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณทางเพจ พี่จ่าพาชิมนะครับแล้วก็แฟนเพจทุกคนนะครับ
<laughs> ครับผม
ที่ได้ร่วมทำบุญมาณโอกาสนี้นะครับ ก็ เลยเพิ่งนำเรียนไปว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย โลงศพนี้นะครับของ เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยที่มา
อืม
ที่โรงพยาบาลนะครับ ทั้งผู้ป่วยที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลเองนะครับ
อืมครับ
ผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่นะครับ หรือแม้ว่าผู้ป่วยที่อยู่ตามบ้านก็แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าเป็นกรณีผู้ป่วยที่เสียชีวิตที่ในโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเรามีโลงศพเนี่ยเขาก็จะขอเลย
อืมครับผม
นะครับเขาก็จะมาขอรับเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ป่วยที่เสียชีวิตตามบ้าน หรือว่าผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย เราก็จะมีเครือข่ายเป็นคล้ายๆพวก FR
อืม อ๋อครับ
พวก FR เขาก็จะมาขอกันนะครับ ก็รอบนี้ตั้งใจว่าจะส่งไปให้ FR
อ่าครับ
ไปทุกตำบล ไว้ด้วยนะครับ อาจจะ2โรง3โรง4โรง5โรงแล้วแต่ไซส์ของแต่ละ พื้นที่ที่เขารับผิดชอบครับ
ครับ
แล้วก็ถ้า ปกติก็ถ้าท่านทำบุญมาแล้วก็ทำบุญต่อ
อ๋อครับดีเลยครับ <laughs> เออ
นะครับก็ได้รับอานิสงส์กันทุกคนนะครับ
อืม
รอบนี้ก็ ทั้ง ตัวของแอดมินแล้วก็ตัวของแฟนเพจทุกคนนะครับ ก็ ทางโรงพยาบาลก็ขอให้ท่านประสบแต่สิ่งที่ ดีๆนะครับ
สาธุครับ
เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็สุขกายสบายใจนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ทางโรงพยาบาลขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนะครับกับมื้อนี้กับว่าต้องอหย่างมากมายดอกนะพี่น้องนะครับนะผมก็อยู่แถบผอนะครับโรงพยาบาลอำเภอบ้านผือคือจุดประสงค์หลักบ่แม่นหยังดอกนะฮะก็อยากให้พี่น้องทางบ้านผือเพิ่นเห็นหน้าตาท่านผอเนี่ยว่าเป็นผู้จังใดหั่นนะ
สวัสดีครับ เอาหมออาร์ตมาอีกผู้หนึงเอาหมออาร์ตเอาหมออาร์ตหมออาร์ต
เอาเพิ่นอัน พี่หมอเชิญนะครับ <laughs> ให้พี่หมอเชิญนะ
เอาหมออาร์ตก่อนหมออาร์ตหมออาร์ตผู้ประสานเอา
เออ เออ
นี่หัวหน้าพยาบาลหัวหน้าพยาบาล เอาเดี๋ยวครับ
นะก็อยากให้เห็นเนี่ยว่าแต่ละผู้แต่ละคนเป็นจังไดผอเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นรอบ่นะครับรวมถึงผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ
โอเค ครับโอเค
ผมก็เพิ่งเคยเห็นแล้วก็คุณหมอ
อันนี้คุณหมอตานะคะ คุณหมอแนะน
คุณหมอตาผู้มาใหม่ครับโอเค
อ๋อพี่หมอนะครับอันนี้พี่หมอตาเพิ่นนะฮะแล้วนี่ก็เป็นอย่างนะครับผม
ำโรงพยาบาลบ้านผือมีหมอตาแล้ว
หัวหน้า
เป็น
นะคะ
พยาบาลหัวหน้าพยาบาลครับ
หัวหน้าพยาบาลนะครับอันนี้ผอนะครับอันนี้ก็พี่หมอ
ครับอันนั้นหัวหน้าตึกอันนั้นหัวหน้าตึกอันนั้นหัวหน้าตึกผู้งามๆเป็นหัวหน้าตึก
<laughs> มีแต่คนงามๆครับผม
อันนั้น พนักงานโสดนะครับเจ้าหน้าที่โสดของโรงพยาบาล
ก็สนุกสนานนะครับกับบ่ต้องอีหยังมากมายดอกมื้อนี้ก็50โลงนะฮะก็ถือว่าได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับผมนะตอนนี้ก็ แล้วแต่ทางโรงพยาบาลจะไปแจกจ่ายหรืออาจจะไปมอบให้หม่องใดหรืออาจจะไปเอาไว้หม่องใดก็แล้วแต่ทางโรงพยาบาลนะครับนะก็
ครับ
ผมถ้ามีโอกาสนะฮะก็จะจัดมาให้อีกครับผมเรื่อยๆนะครับแต่ว่าได้ยินข่าวว่า เบิดพอดีเนาะแม่นบ่ครับ
เมื่อพอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพอดีครับ
โอ้ยคือจังหู้กันนะพี่น้องคือจังหู้อีหรือว่าเราผมขนลุก
ครับ
ว่าเราผมขนลุกนะ เดิมที่คือมันช่วงเข้าพรรษาเนาะหลายคนก็อาจจะขนเทียนคนอย่างเข้าไปวัดแต่ว่าผมเองก็มีความคิดว่าเฮ้ยโรงพยาบาลน่าจะมีขาดแคลนเรื่องพวกนี้ผมก็เลยเข้าโรงพยาบาลดีกว่านะครับก็จัดมาแล้วครับผม50 50ครับผมก็ต้องขอบคุณผออีกรอบนึงครับผมกับ
สวัสดีครับ
พี่หมอพี่อย่างต่างๆนะครับนะกับพี่พยาบาลครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับกับผมในนามแอดมินนะครับเพจ Peejaa พาชิมนะครับก็จะ ซอยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ถ้ามีอีหยังให้ผม รับไส้นะครับหรือซอยเหลือก็ติดต่อมาได้นะครับผมยินดีนะครับยินดีเลยนะครับยินดีเพื่อที่จะประสานในเรื่องของประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องหลายๆคนที่อยู่ทั่วโลกหรือทั่วประเทศให้รับรู้ข่าวสาร ว่าบ้านเราต้องการอีหยังแบบนี้ครับผม
ครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย